คือตอนนี้ผมเติมเข้าเว็บไปสองหมื่นแล้วครับ แต่ประเด็นคือมันเว็บมันล่มครับ มันทำเหี้ยอะไรไม่ได้มันกดแลกสินค้าไม่ได้เนี่ย bacon แปดแปดแปดเนี่ยเว็บเนี่ยมันมันทำไมมันถึงกดแลกสินค้าไม่ได้ครับ ผมรอขับเทสลาอยู่เนี่ย รถประกอบคันใหม่เป็นเทสลานะ เนี่ยกาชาเขาบอกว่า buff luck หรือว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์การแบบได้ของดีมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่เพียงแต่เพิ่มโอกาสออกของเลอะแล สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ยังแถมกันให้จุกๆ ซื้อ สิบ แถม สอง กันไปเลย อันนี้คือถ้าผมเติม สองหมื่น ใช่ไหม ผมก็จะได้ สองพัน แป๊บนึงนะ สิบสอง สองหมื่น คูณ สิบสอง ใช่ป่าวะ ถ้ามันซื้อ สิบ แถม สอง มันเท่าไหร่วะ เห็นกูทอ business แต่กูไม่เก่งคณิตศาสตร์อะ สองพันสี่ร้อย เออ ผมจะได้ฟรีอีกสี่ร้อยลูกอะคนดูตอนเนี้ย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
นี่นะครับ คันนี้เลยครับเทสลารถประกอบคันใหม่ผมไม่ดู อันนี้ไม่ใช่รถกูเด้อ กูบอกไว้ก่อนเด้อกูยังไม่ได้เติมเลย
เฮ้ยกล่องซ่อมนะ
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยกล้าขึ้นตึกแดงเลยว่ะพี่
แหยงเหรอ
เออ โดนสองล้านอะ แล้วพี่ปล้นยังไงให้โดนใบวะ โอ้
มาอย่างที่บอกของของพวกพี่มันไปปล้นไม่ได้เองเข้าใจไหมกดปล้นแล้วมันปล้นไม่ได้แล้วชื่อเขาขึ้นมา
ไม่เป็นไรพี่ผมผมก็มีใบเหลืองเหมือนกัน
เออแล้ว
วันนั้นที่เขาให้ปลดช่วงฮาโลวีนผมก็ไม่ได้ปลดนะ
แต่ แล้วทำไมไม่ได้เปิดอ่ะ
ผมมันเท่ไงมีใบเหลืองติดตัว เราจะได้เล่นแบบระวังตัวไงพี่ แบบว่าไม่โดนแบนอ่ะ
เอางี้ตอนนี้มีทั้งคู่แค่นั้นอ่ะ
อืม เราต้องเล่นแบบระมัดระวัง พี่รู้ไหมผมโดนใบเหลืองเพราะอะไร อันนี้ผมไม่อยากพูดเลย
อ่ะ
ก็คือวันนั้นอ่ะ ผมเมา โอซี แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบว่าผมไปแบบว่าโพสต์ทวิตอ่ะ ว่าแบบจะรับแทงบาร์รับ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 แทงข้างนอก แต่ทีนี้ผมพิมพ์แบบ
อืม
ไม่รู้ว่าผมพิมพ์อะไรลงไป ผมพิมพ์ว่ารับแทงนะครับ ทีนี้มันมีคนแบบว่าชงมาให้อ่ะ แบบว่าพิมพ์ทวิตรีทวิตตอบกลับมาว่าบาร์เหรอครับ ทีนี้ผมผมก็ตอบว่าหี
เอา
ผมก็โดนใบเหลืองเลยพี่
แต่ผมจัดอ่ะ
พิมพ์หีลงทวิตอ่ะ
เอ้ยแต่
ไอ้เหี้ย
เว้ยแต่แต่ผ่านอยู่นะได้อยู่นะ
ตื่นมาโดนใบเหลืองวัดฟัก มาไล่เทสลาหน่อยเด้อย่าโดนไล่ว่ะ เดี๋ยวผมรีวิวคร่าวๆเลยนะ เท่าที่ผมได้ขับมานะ หนึ่ง เหมือนนีออนทุกอย่าง ความเร็ว speed แต่ถึกกว่ามาก ถึกกว่านีออนเยอะ นีออนค่อนข้างบาง แล้วก็โมเดลค่อนข้างสวย มันเป็นรถรถนอก รถ โอ ซี อ่ะ เออ รถเป็นรถโมเดลอ่ะ ดีตรงนี้แหละ มีกล้องไหนอีกไหมพี่ ผู้หญิงเขาเอาไปแล้วเหรอ
แล้วแต่เองเลยแล้วแต่เองเลย เขาจบอยู่อ่ะ
เก้าวิเก้าวิ
ให้เขาไปก็ได้นะ
ผมเองพี่
จะแย่งเขาเหรอ
ผมเป็นแบบว่าสุภาพบุรุษอยู่ละ
ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่ได้มาด้วยกันนะ
ไม่ได้มาด้วยกันพ่อมึงอะว้าจบพลาด สวยเลย ใช่รถใช่รถแฟนเขาหรือเปล่าพี่พี่ดูให้ผมหน่อยดิ
ใช่ใช่ใช่เขาลงมา คุณเรียกอะไรอ่ะคุณคุณเรียกอะไรอ่ะ
นี่พี่ชายผมก็หล่อตลอดนั่นแหละ พี่ชายผมก็หล่อตลอดนั่นแหละ สุภาพบุรุษสุดๆ
แต่อย่าทืบน้องผมนะ
ขึ้นมาครับ ถ้าว่าคันนี้ไปทำแท็กซี่นี่น่าจะรวยเนาะ
ดูดิเองเองเองลองดูหน้ารถนีออนดิเองลองดูหน้ารถนีออน
โอ้ไม่เป็นไรพี่เราขับเทสลานีออน รถกระจอกแล้วอะ
ไม่เมื่อกี้เขามากับซิกซิกนั่งเต็มคันรถอ่ะ
แต่ผมก็เคยมีประเด็นเรื่องกองปูหลายคนอยู่นะมันเหมือนเหมือนมันมึนนะพี่ วันนั้นผมผมก็ขายขายยาแย่งกาเซียสอะเหมือนแบบว่าผมชวนเขาคุยอะแล้วแล้ว
ก็คือ
เอ็น พี ซี เกิดพอดีผมก็เดินไปขายแม่งเลยเขาก็บอกอ่าได้เดี๋ยวมึงเจอกูมันเขาพูดเนี้ยเดี๋ยวเจอกันครับโคตรน่ากลัว เว็บแม่งได้หรือยังไงเฮีย เฮ้ยแม่งเปิดตั้งแต่ห้าโมงตอนนี้ทุ่มจะครึ่งแล้วอะแม่งยังไม่ได้เลยอะ เว็บมันเป็นอะไรวะ โอ้เนี่ยผมเติมไปสองหมื่นเนี่ยผมยังผมรอเติมอยู่เนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเว็บโอ้ชีเมนพี่เหมือนตำรวจจะมาวะ
วันนี้ผมแม่งนั่งดูไลฟ์ย้อนหลังทั้งวันละ
อย่าเกมนะพี่ต้องไป airdrop นะ
ครับ
เขาบอกโดนห้าคันนะ
ฮัลโหลครับผมมารีวิวรถนะครับอันนี้เป็นช่องรีวิวรถนะ
อะ อะ
ฮะ น่วงวะน่วงวะน่วงวะ น่วงวะน่วงวะน่วงวะ
พี เจ โฟร์ สาม เจ เก้าสิบสาม คิว ซิล ซีโอ
ตำรวจ
พี่พี่
ดีบีเอสซีดี
ตำรวจก็มา
ผมว่าผมว่ามันแปลกๆแล้วมันยังไม่ค่อยเข้ามือไงพี่
เจบีเครื่องหมายหมวก
พี่อย่าว่ากันนะ
ไหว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 ล้อเดียวไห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 ว
โอเวอร์ใช่ไหม
เออเอ็งเห็นโอเวอร์เลยตำรวจตามไม่ค่อยได้โอเวอร์ อันนี้ไม่ได้ละ
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้ละเอ็กเอ็กเทคสองนะ
เทสองครับเทสองครับ
ก็แกล้งแกล้งทิ้งพี่เล่นดิ
สวัสดีครับผมไลฟ์คา บี เค เค วันนี้ผมจะมารีวิวเทสลานะครับจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
เอาไม่ไม่อุตส่าห์รีวิวรถอยู่เนี่ยได้ไหมล่ะ
โอ้ โอ้ไลฟ์คา บี เค เค
โปเกมอนโปเกมอน
ว้ายแม่งไม่โดน
Hello.
โอ้เฮียแม่งเทสลาเกลื่อนเมืองเลย
เอ้ยเองรถของเยอะจังวะ
อีลอนมัสก์มึงทำอะไรเอาไว้เนี่ย โอ้ถึกมากนะครับเทสลาคันนี้
ของดีแล้วของดีเลยครับเซราโมเดล S คันนี้นะครับผมนั่งสี่
รักสุดๆดูพี่แล้วใจฟูมากครับเห็นหน้าพี่กลับมาจากโรงเรียนทีไรหายเหนื่อยเลยครับพี่มาลี
จับจองได้ที่ bacon town เลยครับผม อ่ะ
โอ้โอ้
โอ้
พี่ไม่ต้องกลัวพี่พี่ไม่ต้องกลัวนะ
ชิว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 อุ้ย
พี่ไม่ต้องกลัวนะ อุ้ยอุ้ย เหมือนจะซวยเลยอะ
ชิวชิววะเนี่ยอันนี้ชิวอยู่ปะ ชิวอยู่ไหม ถามว่าชิวอยู่ไหม
ชิวพี่ชิวพี่ ชิวพี่
ถามว่าชิวอยู่ไหม
ชิว
ถามว่าชิวอยู่ไหม
สไลเดอร์ ฮัลโหลครับยังไม่แตะนะยังไม่แตะยังนะ
ถามเนี่ยว่าชิวอยู่ไหม ต้องวิ่งวะ
วิ่งดิ วิ่งดิ โอ้ยเฮียโอ้ยเฮีย แม่ไม่ได้ดูเลือดโอ้ยเฮียแม่ไม่ได้ดูเลือดคุยเอ้ย มึงเจอลายนี่กูนี่นี่มันวิ่งอยู่นู่นมันวิ่งอยู่นู่นมันวิ่งอยู่นู่น ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่ามีแบบนี้เดี๋ยวมันเห็นศพกู โอ้ my god เอ้าแล้วตำรวจล้วงมาไงวะ โอ้ชิมีนอุ้ยตำรวจมันไม่เห็นกู แต่มันก็ต้องลงมาเอารถอยู่ดีมันก็เห็นอยู่ดีป่ะวะ โอ้ยรถล้ม รถล้ม ไอ้เหี้ยแม่งอะไรจะหมอจอขนาดแม่งพาวรถไอ้เหี้ยเอ้ยกูรอดว่ะแล้วหมอจะลงมาชุบกูยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ จงไม่เห็นกู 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 จงไม่ จริงๆผมน่าจะลงมาข้างล่างได้นะแต่ไม่รู้ต้องชนเหลี่ยมไหนยังไม่เคยเล่นลายนี้เลยว่ะ เอ้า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 ฮะ เอ้าตำรวจมึงอยากขับเทสลาหรอหรือว่ายังไงเนี่ย อะไรของมันมันมึนเลยวะ รวด เอ้าเอ้าเอ้าฮะฮะฮะ ฮะ What fuck เอ้า เอ้ย อะไรวะอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่แต่เป็นไปแล้วอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้อันนี้ผมทำอะไรไม่ได้นะผมปล่อยจอยนะผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะตอนนี้เหมือนแต่เหมือนจะโชคดีนะตอนนี้เหมือนจะโชคดีนะ หมอแม่งพลังจิตไว้เฮียสามารถแบบว่า มองเห็นทะลุอะแล้วแบบอุ้มกันลากกูมาได้อะ มันเป็นไปได้ไงมันเป็นไปแล้วมึงไม่ต้องถามมันเป็นไปแล้วครับ คนดูเชื่อไหมว่าราคาตอนเนี้ยพวกช่วงล่างพวงมาลัยแล้วก็พวกตัวถังแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยราคาแม่ง สูงปี๊ดอย่างเงี้ยตอนเนี้ยราคาแบบหุ้นแม่งขึ้นจัดอะในตลาดตอนเนี้ย ตัวถังจาก สี่แสนห้าหมื่น นะปาไปหนึ่งล้านตอนเนี้ย ใครที่แบบว่าเก็งไว้อะแบบซื้อมาเก็งไว้ว่าแบบกาชาจะมาแม่งรวยโคตรโคตรเว้ย ไอ้เหี้ยเครื่องยนต์ใครมีมากกว่าสิบอันแม่งเป็นร้อย เอ็ม อะ เครื่องยนต์แม่งปาไปสิบ เอ็ม นะครับตอนเนี้ย แม่งเวอร์จัดโหลไปเล่นอันดับปะเนี่ย
ไปไปไป
โอเค
หมด หมดทุกแบบ
กาชาวะ กาชา นายกเออ เว็บเน่าเออนี่ก็เว็บไนกี้อ่ะตอนเนี้ยสภาพเว็บตอนเนี้ย
คุณเบอร์ตัน
ว่าไงว่าไงน้อง
ไปไปไปแลนด์คาสิโนกันพี่ดิตินี่เรียก
ทำไม ใครเรียกนะ
ดิตินี่ดิตินี่
ใช่อย่างที่พี่คิดไหม ใช่อย่างที่พี่คิดไหม
ไม่หรอก
เขามาประมาณสิบคนได้นะพี่ มาแล้ว
คนไหนเป็นคนพูดคะอันนี้
ผมครับผมผมผมคนนี้ครับได้ได้พี่พี่พี่ชายได้ยินว่าอะไรครับพี่
ได้ยินว่าแบบเออฮัลโหลครับเสียงดังจังอะครับ
ไม่พี่ผมผมถามคนผมผมถามแบบว่าเนี่ยผู้พี่ผมว่าเสียงเสียงไมค์ผมดังหรือยังพี่ผมไม่ได้
แต่แต่ผมได้ยินแบบนั้นครับเขาพูดกันได้ยินหลายคนด้วยไม่ใช่คนเดียวพูดด้วย
ไม่พี่พี่แต่อันนี้อันนี้ผมพูดจริงๆนะว่าผมพูดว่าเสียงเสียงไมค์ผมดังหรือยังพี่เสียงไมค์ผมดังหรือยังผมพูดประมาณสองรอบอะ ใช่ไหมผมเปิดวงตะโกนตอนที่ผมพูด
ใช่ครับใช่ครับไม่คือกูได้ยินกูไม่ได้ยินไม่กูได้ยินแค่เขาพูดว่าแบบว่าเฮ้ยฮัลโหลเสียงดังจังอะครับทำไมเสียงดังเสียงดังยังครับ
อ่ะอันนี้ผมไม่ได้พูดนะพี่ผมพูดแค่ว่า
ไม่รู้ครับในห้าคนนั้นมันต้องมีคนหนึ่งพูดครับเพราะผมได้ยินอย่างนี้
แค่นี้อะนะ มึงตีมึงจะตีกูแค่เหตุผลนี้จริงๆหรอ คือคือความหมายของน้องก็คือน้องน้องปรับไมค์ให้เพื่อนได้ยินครับมันไม่ได้มีเจตนา
เข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจ
แต่เมื่อกี้เพื่อนเราตอนแรกเพื่อนเรามาสองคนพูดติดตลกอะไรหรือเปล่า
ติดตลกคือยังไงนะครับ
ต้องถามเขาดูครับ
แล้วผมพูดว่าอะไรอ่ะพี่
เขาพูดว่าอะไรครับเอาที่พี่ได้ยินเลยครับ
แบบว่ามาถึงแล้วฮัลโหลครับพี่ทำไมอยู่เยอะกันจังครับพี่อะไรเงี้ยครับเสียงกวนตีนครับยืนยืนกันเต็มเลยครับพี่จะตีผมหรือเปล่าครับพี่จะกระทืบผมหรือเปล่าแบบผมใส่เกราะพร้อมเลือดพร้อมมารอรอแล้วนะครับพี่อะไรเงี้ย คืออะไรครับอย่างเงี้ย
คือคือที่อยากรู้คือเจตนาเขาคืออะไรครับที่มาพูดอย่างนั้นอะผมว่าไม่ใช่เล่นมั้งแบบว่าถ้าเรียกมาคุยคือจะพูดอย่างนั้นเพื่อ
ไม่ต้องสวนนะไม่ต้องสวนไม่ต้องสวนไม่ต้องสวน
อันนี้คือแทงทำไมอะครับพี่
คือพร้อมหรือเปล่าครับเห็นบอกว่าพร้อมไม่ใช่หรอเกาะพร้อมเลือดพร้อมผมก็ลองดูไงพร้อมหรือเปล่าเกาะเกาะเราพร้อมปะ เกาะเราพร้อมปะ
พี่ไม่ต้องสวนไม่ต้องสวน
พร้อมปะครับเกาะพร้อมไหมสรุปพร้อมไหมนิ่งหัวแก๊งปะครับ พร้อมปะเกาะสรุปเกาะพร้อมปะ
ไม่พร้อม
เกาะเพนพร้อมเลือดพร้อมอะไรอ่ะ
พี่ต้าใจเย็นพี่ชาย
พร้อมปะฮัลโหล
ไม่พร้อมครับพี่ไม่พร้อม
แล้วแล้วน้องเราพูดทำไมอ่ะพูดทำไม
ขอโทษแทนน้องด้วยครับพี่
เอาน้องน้องขึ้นขอโทษดิ
อ่า ขอโทษครับไปขอโทษครับ
เฮ้ยคุณอย่างเงี้ยผมดิเฮ้ย
ตอบเพื่อนผมหน่อยครับ
หรอครับไดยินปะเนี่ยหรอครับพี่ไดยินปะครับพี่พี่มาเยอะจังครับพี่อย่างเงี้ยมามามาถึงพูดผมเงี้ยใช่ปะ
ไอ้เหี้ย
มาถึงพูดกับพวกผมเงี้ย
โอ้กูเพิ่งเห็นว่าคนเยอะขนาดนี้ ไอ้เหี้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้วะ คนโคตรเยอะ โอ้คนไทยไม่ค่อยขี้เสือกเท่าไหร่เลยเนาะ แม่งนอนกันเป็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เกาะพร้อมเลือดพร้อมอ่ะ
เรื่องไอ้เรื่องตรงนั้นร้านไอ้ไม่เป็นไรก็ได้ครับเพราะว่าอาจจะเป็นเข้าใจผิดกันแต่เรื่องที่เพิ่งมาครับที่เพื่อนผมบอก
เออเอาเรื่องนั้นไม่ได้มาเอาเรื่องนี้เนาะ
ก็ที่ที่มาถึงที่เขาพูดไงบอกว่าพี่ผมใส่เกาะรอแล้วเนี่ย
ก็ก็อย่างที่บอกครับเหมือนน้องพูดเล่นประมาณนั้นนะครับ ไม่มีอะไร
ไม่แต่คือเข้าใจครับเข้าใจครับพูดเล่นแต่คือผมไม่ใช่เพื่อนพวกคุณนะครับ เข้าใจปะครับเข้าใจพวกผมปะ
ครับ แม่งแก๊ง
โหเขาพร้อม
กาชาก็ยังเติมไม่ได้หนึ่งเลยกูไม่รู้ว่ากูได้รถไหม อะไรกูไม่รู้สักอย่างเว็บแม่งล่ม แม่งมีปืนแก๊งเพิ่งตีเสร็จเฮียอะไรก็ไม่รู้คนออกแก๊งอีกพักสล็อตอีกแม่ง ทำไมมันมันแบบ มรสุมชีวิตจังวะ
เรียกเต็มเลย
ผมเรียกเต็ม tier หนึ่งได้ไหมหรือจะเอาสามล้านก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไปคุยกับสภาผมก็ได้
ได้ครับไปคุยกับสภา
โอ้ยคุยสภาก็ได้ครับพี่ เพิ่งโดนเรียกมาจะโดนอีกแล้วห่วย
กูยังนั่งอ่านหนังสืออยู่เลยไอ้เหี้ยกูรีบเข้ามาเนี่ย
พาครับมาติด
ติดต่อ ติดต่อได้ค่ะ
เออดิตินี่กับไวโอครับเขาเรียกผมไป
ก็คือตอนแรกเหมือนมีปัญหากันนิดหน่อยครับคือเรื่องปากเสียงคือเหมือนพวกเขามาแซะพวกผมครับแต่เรื่องนั้นผมตัดทิ้งไปละผมไม่ได้อะไร เพราะว่ามันในกิจกรรมธนาคารด้วยพวกผมก็เลยปล่อยผ่านไปแต่ มีเรื่องนึงครับตอนพวกผมเรียกเขามาคุยแล้วเขาก็เดินมาพูดกวนส้นตีนใส่ผมครับพูดเล้าเล้าเลยอะเล้ากวนตีนใส่เลยอะแบบว่าโหลครับอันนี้มายืนกันมายืนทำอะไรกันเยอะแยะเลยครับพี่เดตินี่อะไรประมาณเนี้ยเขาพูดอย่างนี้แล้วก็
เจาะจงเลยเหรอคะว่าเดตินี่
ใช่ครับใช่ครับแล้วเขาก็พูดอ่ะมีมีแก๊งผมแก๊งเขาครับสองสองแก๊งเพราะผมเรียกเขามาคุยเขาเดินมาหาผมแล้วก็พูดแบบนี้ แล้วก็มีกรณี อีกกรณีครับคือ เขาพูดว่าอันนี้พวกพี่จะกระทืบผมหรือเปล่าครับพวกผมใส่เกราะพร้อมพวกผมเลือดเต็มหลอด ยาพร้อมอะไรแบบเนี้ยครับพูดกับพวกผมแบบเนี้ยว่าใส่เกราะมาพร้อมเลยครับพี่พวกพี่จะกระทืบผมหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยครับ ก็แบบว่า ใส่เกราะมาเต็มพร้อมเลยแล้วก็เลือดเต็มหลอดอะไรเงี้ยมาบอกบอกกับพวกผมแบบนี้
อันนี้ไวโอพูดจริงหรือเปล่าคะ
พูดจริงครับพูดจริงแต่ผมแค่พูดแบบหยอกๆเล่นๆพี่
ไม่มีใครเล่นกับคุณตลอดเวลาครับ
อันนี้เราทราบหรือเปล่าคะว่าการพูดแบบนี้มันถือว่าตอบรับ story นะ ยังไงดีคะ
นะครับอยากให้สภาไกล่เกลี่ยหน่อยครับว่าแบบให้แบบลด ให้น้อยน้อยที่สุดได้ไหมครับ เพราะว่าแก๊งแก๊งแก๊งผมก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีทรัพย์ขนาดนั้นครับ
ครับเข้าใจครับ ทีนี้มีอยู่แค่สองทางเลือกครับ ว่าจะคุยกันเคลียร์กันชดเชยค่าเสียหาย หรือจะเล่น story ค่ะ
เล่นไม่พร้อมครับ คือ
ถ้าไม่พร้อมสภาแนะนำให้ลองเกลี้ยกล่อมกันครับ เพราะว่าหนึ่งเลย อันนี้เดตินี่ลองลดให้เขาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับลองให้เขาเสนอมา
ก็สามล้านเมื่อกี้คนละครึ่งทางได้ไหมครับ
สภาให้เต็มที่สองล้านได้ไหมครับ
เห็นด้วยตามสภาครับสองล้าน
บอสนี่บ้าง
จ่ายไปพี่สองล้านจะจบ
ยังไงบอส
เดี๋ยวขอขอคุยกับปรึกษาแก๊งแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
สักครู่ครับ เรื่องเงินแก๊งมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วพี่แต่อันนี้คือก็อย่างว่าแหละ น้องมันทำอ่ะแต่มันเดือดร้อนแก๊งไงเราก็ต้องช่วยเอาไปก่อน เราต้องพร้อมเราเล่นแล้วไม่พร้อมมันก็จะเป็นแบบรอบที่แล้วอ่ะแล้วยังไงดิวเองจะช่วยแก๊งยังไง
อ่าเหมือนกับว่าตอนเราส่งใช่ไหม จะมีสภา
ไม่ไม่ไม่หลังหลังจากจ่ายเสร็จเองจะฟื้นฟูยังไง
เพื่อดูว่า
เดี๋ยวผมรีบฟาร์มให้
ตัวแล้วค่ะ
ภายในวันไหนเองต้องมี deadline ให้พี่
เรา
ไม่ไม่
เรียกเป็นอะไรคะลองเสนอมาได้ไหม
ให้เต็มที่เดือนหนึ่งเลยโอเคป่ะ
ภายในอาทิตย์หน้าก็ได้พี่
ร้อยห้าสิบโฟคัตเตอร์ตอนนี้ราคาตลาดเท่าไหร่คะ
ไม่ไม่เดือนหนึ่งเยอะไปพี่
ไม่ไม่แป๊บนึงไอ้ไม่อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมันก็จะหนักไปอีกเดี๋ยวเองไม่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 ไปลงไม่ไปเรียนไง
เอางี้พี่ช่วยล้านหนึ่ง ไอดิวอีกห้าแสน
เขาให้เขาเขาให้เท่าไหร่พี่
ไม่
สองล้านโอเคถ้าถ้าเงินเราเรื่องเราเคลียร์แล้วไอดิวห้าแสนเอ็นโทนี่ห้าแสน ผมล้านหนึ่งถูกต้องไหมคุยเลย
คะว่าไง
สองสองล้านก็ได้ครับ
เราจะจ่ายวันนี้หรือว่าจะ ลองตกลงกันยังไงคะ
ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
เอามันตอนนี้เลยก็ได้ครับ
อ่าถ้าตอนนี้เลย
จะจ่ายเป็นอะไรครับจะจ่ายเป็นเงินเหรอ
ใช่ครับเขาจะจ่ายเป็นเงิน
เงินครับ นี่ครับ นี่แหละให้มันเป็นให้มันเป็นบทเรียนของน้องมันไป วันหลังมันจะได้ไม่ปากแจ๋วอีก เพราะว่าไอ้ดิวมันเป็นคนติด
พี่เคยพูดไปแล้วอ่ะ
มันคนเป็นคนติดตลกแบบนี้มาหลายหลายหลายรอบละผมดูจากทรงผม ตั้งแต่มันมาอยู่แก๊งอะ
เดี๋ยวอยู่ปะเนี่ย
ไม่แต่แต่เคยเตือนไปแล้วรอบนึงเรื่องเนี้ยแหละเรื่องคำพูดอ่ะมันตั้งแต่ใน AirDrop นะไง
เออครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันไม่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 ด่ากันไม่ด่ากัน เรายังไงก็แก๊งเดียวกันอ่ะคิดแต่กูหมั่นไส้กูอยากกระทืบมันวะ
เรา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 อะไรพร้อมมากกว่านี้ก่อน ตอนนี้ปัญหาเยอะเราพยายามอย่าอย่าทำให้เราเก็บตัวฟื้นฟูไปก่อนเว้ยขนาดช่วงฟื้นฟูเรายังมีปัญหาเราก็ควรแก้ไขเว้ย
ไม่มึงมึงมึงไม่ต้องไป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 พูดกับแก๊งอื่นเลยเว้ยอยู่แค่แก๊งตัวเองพอมึงจะฟาร์มมึงก็ฟาร์มแค่นั้นเอง เขาเรียกไปมึงก็ไม่ต้องไปพูดอะไรรอพี่เบอร์ตันมาหรือกูมาหรือคนที่เขาคุยได้อะไรแบบเนี้ยโดนแม่งเรียกวันละสองล้านสองล้านเนี่ยไอ้เหี้ย
เออไม่ไหววะถ้าวันละสองล้านนี้ไม่ไหววะ
ไม่ ไม่เจริญสักทีแก๊งไม่เจริญไอ้เหี้ย
แย่นะ เออแย่นะจริงๆอ่ะรายจ่ายมันมันเยอะมันเยอะกว่ารายรับนะเนี่ยเอาจริงๆนะ
โคตรตัวตลกไอ้เหี้ย
แยกย้ายไหมไปฟาร์มไหม
เออไปหาฟงหาฟาร์มดีกว่า
เดี๋ยวผมบอกฮอไปฟาร์มมานะผมซื้อฮอมา
ไปด้วยดิไปด้วยดิไปด้วย
แต่เดี๋ยวเองไม่ต้องคิดมากเว้ยน้อง
อืม
โอเคครับคนดูก็หลังจากที่ประเทศรีแล้วนะครับก็ตามสภาพอย่างที่เห็นนะครับในคลิปซึ่งก็ช่างมันนะครับอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นบทเรียนของ แก๊งไปนะครับผมของน้องมันไปนะอย่าไปลำน้องอย่าไปลำแก๊งนั้นนะครับมันเป็นอะไรที่มันผ่านมาแล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้หรอกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกาชานะครับผมผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้อ่าเว็บมันแก้หรือยังนะแต่ผมแบบว่ากดมาอันเดียวมาลองเทสมันก็ได้แล้วนะนี่นะอู้ทำค่อนข้างสวยเลยนะ
แล้วมึงเสือกเหี้ยอะไรกับชีวิตกู
ใครคุยใครเถียงอะไรกันวะ ผมเติมไปประมาณ สองหมื่น นะครับผม สองหมื่น เป๊ะๆนะครับซึ่งผมก็จะได้ประมาณ สองพันสี่ร้อย ลูกนะครับมาเดี๋ยวเราลองเปิดกันเลยเดี๋ยวลองประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าลูกก่อนแล้วกันนะครับผมอยากได้เครื่องยนต์มากนะครับผมจะไปประกอบเทสลานะครับ จัดไปสามเก้าเก้า ดูดิ โอ้โห โคตรเกลือ ไอ้เหี้ยเครื่องยนต์ไอ้นี่ไม่ออกเลยกาชารถไม่ออกเลยคุณดู สาระไหมเนี่ยลองทีละร้อยดิ กูใจสั่นเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้หนักเลย อันนี้หนักจัดเลยสองหมื่น สองหมื่น โอ ซี นะ เออได้กาชาคาหนึ่งแล้วไอสัตว์ สองร้อยแม่งนำโชคว่ะสวยได้อันหนึ่งละ กาชาคาหนึ่งแล้วเว้ย โอ้ข่วยเอ้ย เหลืออีกพันห้าร้อยลูกนะ เดี๋ยวลองร้อยห้าสิบดิ เออสวยไอ้เหี้ยร้อยห้าสิบแม่งแตกดีจัด สวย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 ได้แฟชั่นด้วย ได้กาชาคามาสองแล้วนะตอนนี้นะจัดไปอีกร้อยห้าสิบ สวยกาชาคาอีกร้อยห้าสิบเลขนำโชคจัดเลย ร้อยห้าสิบเลขนำโชคจัดเลยว่ะ ร้อยห้าสิบมาอีกดิ สวยไอ้เหี้ยร้อยห้าสิบเลขนำโชค สวยเฮ้ยร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยเลข เอ็ม ร้อยห้าสิบอ่ะได้ได้ได้กี่อันแล้วเนี่ยได้หกอันห้าอันแล้วว่ะ คุณดูเลขร้อยห้าสิบอ่ะ อีแม่งมาจัด อุ้ยอันนี้เริ่มเกลือละต้องเปลี่ยนเลขอะไรไหมเนี่ย ขอเลขนี้ดิ หนึ่งหนึ่งหนึ่งดิ สวยโอ้แม่งไม่ได้นี่หว่าแม่งได้แฟชั่นเอามาหาพ่อมึงอ่ะ สวยกาชาคาอีกสองไอ้สัตว์ มาดิเย็ดแม่ อีกอีกทีละร้อยห้าสิบไป โอ้ยนี้เริ่มเกลือแล้วว่ะอีกร้อยห้าสิบลูกครับจัดไปให้ครู ขอขอกาชารถอีกอันสองอันได้ไหมไหว้เลยขอร้องแหละ อือหือ ได้กาชารถมาแปดนะครับตอนนี้ กาชาแฟชั่นสี่ไหนดูแฟชั่นนี่เอาแฟชั่นมาก่อนเลย จัดไปแฟชั่นไม่มีอะไรอยู่แล้วครับอันนี้ ชิวๆ ขอขยะซ้ำโอ้ได้ซ้ำได้แต่ถุงตีนเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเหม็นเหม็นจัด นี่นะครับแฟชั่นนะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างน่ารักอยู่นะน่าน่าผมน่าจะเอาไปขายผมไม่ใส่หรอกเดี๋ยวมาจัดอันนี้กันดีกว่าเงินเขียวดูดิ ผมเปิดทีเดียวเลยนะเงินเขียวว่าจะได้กี่ เอ็ม นะครับตอนนี้ในตัวผมมี สองพันแปดร้อย นะจำจำให้ผมด้วยนะครับคนดูนะเก้าเก้าแปดจัดไป หมดเลยนะ สามล้านหรอ สามล้านปะ สามล้านสามล้านเจ็ดนะครับสามล้านเจ็ด ลินพันสามล้านเจ็ดนะสามล้านเจ็ดมาดูนี่นะครับอุ้ยแร่อะไรวะ สีม่วงๆนี่ผมไม่รู้อะแร่อะไรอะข้างล่างเนี่ยอันนี้คือแร่อะไรวะแร่ใหม่เหรอแล้วก็มีเพชรเหมือนจะเป็นแร่ใหม่ยัดเข้ามานะผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะคือความตั้งใจผมมาอยากเติมขึ้นปืนด้วยแต่ไม่รู้จะขึ้นได้ไหมจัดไปก่อนหนึ่งร้อยสิบสี่ลูกไป ขอให้ได้เม็ดแดงอะ โอ้นี่ได้เม็ดดำเอ้ยมันมันคือแร่อะไรวะผมไม่รู้ว่าเอาเอาไว้ทำอะไรนะตอนนี้นะคือประเทศยังไม่บอกนะ diamond นี่ก็เหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจว่าเอาเอาไปทำอะไรอะแต่เม็ดแดงสิบเอ็ดเม็ดอะคนดูเม็ดแดงสิบเอ็ดเม็ดตอนนี้นะ ถือว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่เปิดทีละร้อยแล้วกันอันนี้ ขอเม็ดแดงเยอะๆเม็ดแดงเม็ดดำ อู้ได้นี่อีกแล้วว่ะอู้เม็ดเม็ดแดงอีกสิบเอ็ดเม็ด เฮีย แต่เม็ดดำไม่ออกเลยเม็ดดำผมต้องการเม็ดดำมาขึ้นปืนนะไอ้แร่ยี่นี่มันเอาไว้ทำอะไรได้วะเม็ดดำแม่งไม่ออกเลยวะ ผมว่าผมผมว่าผมต้องได้แร่นี้อีกแน่นอนเลยดูออกบ่อยมากเลย โอ้ยนี้ไม่ออกแล้วว่ะโอ้เม็ดแดงสิบสามเม็ด มาฟัก กูรวยเม็ดแดงจัดเลยเม็ดแดงสามสิบห้า โอ้นี่อุ้ยเม็ดดำเม็ดดำห้าเม็ดดำห้าอัน เฮียเม็ดดำห้าอัน เม็ดดำห้าอัน อุ้ยคุ้มจัดเลยกาชารอบนี้สี่สี่ อุ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ มาดูเงินแดงดีกว่านะครับผมว่าจะได้อะไรบ้างผมผมต้องการนี้ด้วยนะอุ้ยนี่อันนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าลูกเยอะมากนะผมต้องการเงินแดงประมาณล้านหนึ่งอ่ะไม่รู้จะถึงไหมแล้วก็โกคีนะครับนี่นี่นี่อันนี้มันจะมีเกาะพวก เอ ดี ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อยากได้พวกแบบเม็ดแดงเม็ดดำแล้วก็โกคีนะครับอ่ะผมจิ้มเลยว่าผมอยากได้ไหนอ่ะหนึ่ง สองสามสี่นะครับมีอยู่สี่อย่างนะครับเงินแดงเม็ดดำเม็ดแดงแล้วก็แจทองนะครับที่อยากได้มาเจ็ดสิบห้าลูกจัดไปก่อนเลย เคลียร์เศษก่อน โอ้นี่ค่อนข้างเกลือนะได้เงินแดง สี่หมื่นห้าพัน เกาะสี่สิบห้า ก็ไม่แย่มากนะแค่เจ็ดสิบห้าลูก โอ้ได้ได้ได้แจทองอยู่ แต่เม็ดดำไม่ออกเลยเกาะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตัวเงินแดงแสนสามร้อยห้าสิบแล้วกันร้อยห้าสิบวันนี้เลขร้อยห้าสิบนำโชคจัดเลยนะ สวยเฮียเลขร้อยห้าสิบแม่งนำโชคจัด เงินแดงสองแสนหกแล้ว โอ้ได้โกคีอีกแล้วสวย ได้โกคีมาเก้าอันแล้วคุณดูตอนนี้นะ โกคีเก้าอันเกาะสี่ร้อยกว่าตัวปูนอีกร้อยสามสิบลูก อีกสองรอบนะครับร้อยห้าสิบสองรอบ เลขร้อยห้าสิบแม่งนำโชคจริงวันนี้ สวยเม็ดดำ ได้โกคีอีกแล้วว่ะเงินแดงอีกห้าหมื่นแปด อันนี้เม็ดแดงไม่ค่อยออกค่อนข้างดีเลยเม็ดดำได้มาสิบกว่าเม็ดนะครับสิบเอ็ดเม็ดประมาณนี้แต่แรกที่นี่ผมรู้ว่าทำอะไรนะ ใครรู้บอกบอกด้วยนะครับใครอยู่ bacon Town แต่มันน่าจะเป็นอ่า ในอนาคต ให้เดา สวยได้เม็ดดำเม็ดดำห้า เฮีย เม็ดดำสิบห้าเม็ดแล้วสิบหกเม็ดแล้ว adamantium ห้าสิบกว่าเม็ด เฮียโคตรฟู เอ ดี ร้อยกว่าอันเกาะห้าร้อยกว่าตัวกุญแจทองสิบสี่ silver key เก้าปูนสองร้อย มา สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดคือเครื่องยนต์นะครับ มาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไร ผมเปิดทีละสามก่อนนะ ไม้แรกขอจัดไปสามอันเลย แม่งเจ็บมากเลยว่ะ มือสั่นจัดเลยถ้าไม่ได้เครื่องยนต์ผมต้องไปไล่ซื้อนะผมบอกไว้ก่อนนะ โอ้โห
ไปกันก็ได้ ไม่แต่ไอ้ม่ามันก็จะเอาอ่ะ
งอมนะงอมนะผมบอกก่อนว่าผมงอมนะ
เชี่ย ไงดีวะ
โอ้โหมาแต่ตัวถังว่ะ ตัวถังสี่อันแล้วว่ะ คือผมขายเครื่องยนต์นะตัวทองตัวถังผมมีหมดแล้วนะ ผมขายเครื่องยนต์จริงๆเว้ย เครื่องยนต์มาเหอะถ้าพระเจ้ามีจริงอ่ะ โอ้โหพระเจ้าแม่งไม่มีจริงว่ะ Nope. โอ้พระเจ้าไม่ไม่มีจริงว่ะ ผมไม่ได้เครื่องยนต์เลยคนดู หมดเลยครับ วันนี้หมดแล้วครับ หมดแล้วจริงๆ หมดเลยวันนี้หมดเลย นะครับ ก็ตามนี้แล้วกัน เครื่องยนต์ผมคงต้องไปหาซื้อเองแม่งขายกันสิบกว่าล้านอ่ะ ไม่งั้นก็ต้องเติมเพิ่มนะครับ ใครอยากสนับสนุน ไว โอ ก็เวลาผมโกโปก็เข้ามา donate กันได้นะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนแล้วกันนะครับผม ของก็ได้ประมาณนี้นะ ผมเปิดไล่ให้ดูนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมเข้ามาดูโกโปนะครับผมอย่าลืมมาดู stream นะครับผมไลฟ์แทบทุกวันนะครับผมมาติดตามวันๆของนายเบอร์ตันได้นะครับโอเคครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ซีย่า วิ่งหงุดหงิดแม่งเกลือ